おお尻ついたじゃん、あんた。
<laughs> ต้องเล่นน้ำบัดนี้ <laughs> อืมหนาวบ่ลูก อุ้ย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  อ่าคุすべちょしょ。
うん。
なお風呂立ってこうか。
うん。
うん、洗ったから立ってだけ。
うん。うん。
โอ้ บ่หนาวติลูก เด็กน้อยหนาวบ่เป็น เล่นเสร็จแล้วค่อยอาบน้ำเนาะ เล่นเลย <laughs>
ねえ、大変だ。
<laughs> โอ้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 
大変大変。
<laughs> อืม お、กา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 もあるね、ここね。กากากา กากา หนาวไหมครับ หนาวปะลูก ฟุกุปิ้ว <laughs> เล่นหิมะ เล่นหิมะอะ ปิ้ว เด็กน้อยหนาวบ่เป็น ว้า <laughs> ตุ้ง ตุ้ง <laughs> 雪ドンじゃないかな。うん。 <laughs>
よし、終わりだよ、福もう、風吹くよ。
สวัสดีค่ะ <chuckles> เบิ่งน้องเล่นดินเล่นน้ำค่ะ เล่นหิมะ <chuckles> เด็กน้อยหนาวบ่เป็น เด็กน้อยหนาวบ่เป็นเล่นเฉย มื้อนี้แดดดีค่ะ ปกติสิบ่มีแดด ก็เลยพาน้องเล่นค่ะ เพิ่นก็ฉลาดเดะ บ่หันหน้าเข้าแดด หันหลังเข้าแดด <chuckles> โอ๊ย เปียกเบิดแล้ว <chuckles> อืม <chuckles> มือแดงหมดแล้วลูก スコップどこですか？อืมเอาอันนี้ตักเนี่ย โกโก้เอาอันนี้ตักลูกนี่นี่อะเอาอันนี้ตักครับ นี่ เออ ตักใส่นี่ เนี่ย ตักใส่ลูกถังเลยฮะ ครับ โอเคอู้ อืม อย่างนั้นแหละ อืม มือแดงหมดแล้ว <chuckles> มือแดงหมดแล้ว อืม อืมอืม <chuckles> อืมอืมอืม <laughs>
โอ
โอ้
้
ยเซมโบ
โอ
ว้า
้
<laughs> อืม <chuckles> อ้าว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 
お尻がもうべちゃべちゃよ、服が。
うん。あとでチェンジからね。
うん。
ええ <chuckles> อืมมักแฉะแฉะมักเล่นแฉะแฉะ <chuckles> ถูกใจเพิ่นคักแล้ว <chuckles> มักเล่นแฉะแฉะ อืม <chuckles> อู้ <chuckles> ปกตินี่สิหนาวหนาว หนาวบ่ได้พาน้องมาเล่นค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แดด มีแดดก็เลย เพิ่นมักจั่งซี้ก็เลยให้มาปล่อยพลังซะก่อน เดี๋ยวอาบน้ำค่อยนอน
おおおおおお、
ว้า
福。
ย
おお、びちょびちょだよ、福。
พู้นน่ะตูดเปียกแล้วลูก อืม อืออืออือ อืม <chuckles> กะจ๊ะกะจ๊ะกะจ๊ะ ตอนตอนตอน อ่ะเล่นหิมะลูกเล่นหิมะ <chuckles> อืม เอ้าเอ้า <laughs> มีแต่ดินมีแต่ดินเต็มมันบ่มีน้ำลูก อืม อืม เล่นแล้วบ่อยากเซาเดะบัดนี้เล่นแล้วบ่อยากเซาเดะนี่ หือ ปุ๊ปุ๊ปุ๊ อืม มันสิลื่นเด้ลูก ไปไหนครับไปไหน เอาเอาเอาไปแล้ว ฮะ ฮะไปนู่นไหมไปนู่นไหม ไปนู่นไหมลูก หือหือไปแล้วไปไป <laughs> เอาเอาเอา ฟุกุมันจะลื่นเด้ลูก เอ๊ะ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  เอา <chuckles> เห็นตาตักน้ำมาแล่นไปแล้วบัดนี้ <chuckles> อืม อืมガチャガチャが好きだね。
うん。
うん。福、福、ここ、福。反対でしょ？ <chuckles>
はい、終わりだよ、福。はい、もうおしまい。寒い寒いから。手が冷たいでしょ。もう真っ赤っかなってるよ、手が。
<laughs> เออถูกใจเพิ่นคักว้า <laughs> เอ้าไปเล่นหิมะเด้บัดนี้ยูคิอะยูคิ <laughs> หือหือ หือ หือ อืมจะเอาอะไรลูกเอาเบิ่งๆอืมหมดแล้วมีแค่นั้นล่ะ เอาหยัง อุ๊จะเอาหยังครับอือเล่นเลย ดันดันดัน เอ๊ะ หือ หือ อุ๊ยๆๆๆอันนี้ไม่เหยียบหรอกลูกไป ตองตองตอง แน่ๆๆเบิ่งทางแน่นั่น <chuckles> ย่างไปหาน้ำเด้อบัดนี้ย่างไปหาน้ำเด้อบัดนี้ พู้นล่ะพู้นล่ะ ฟุกเกอร์ เอ้อเล่นน้ำเด้อบัดนี้ พู้นน่ะ น้ำหยด เอ๊ะเอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันก็หนาวตั่วลูกมันสิเปียกมันสิเปียก อืมมักน้ำมักน้ำหยด <chuckles> พู้นน่ะพู้นน่ะ หัวเปียกหมดแล้วลูกเดี๋ยวเป็นไข้ หนาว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 ครับหนาว ยืนตรง อือๆ พู้นน่ะเอาอีกแล้ว พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะเห็นน้ำหยดบ่ได้เดะนี่ <laughs> ได้ย่างสากก็เอา อะไปเล่นหิมะแล้วบัดนี้ ระวังลื่นนะลูก อุ๊ยๆๆๆมันจะลื่นลูกมันจะลื่น อืม จ้าๆๆ ปะโอฟุโรปะลูกปะ อาบน้ำตุ้มตามปะอาบน้ำตุ้มตาม อาบน้ำตุ้มตามอะวิ่งวิ่งวิ่ง <chuckles> อะวิ่งวิ่งวิ่ง อาๆๆๆไม่ขึ้นไปลูกไม่ขึ้นไป ไปแล้วไปแล้ว อืมอ้าวอ้าว <chuckles> ไปพอยัง พอยังครับ อาบน้ำตุ้มตามไหม <chuckles> ฟุกุชิ <chuckles> ほら、ほら、スコップ。うん、นู่นไปตักหิมะนู่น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 เดินเดินほら、ここ、こっちだよ。うん、ほら、ここだよ、ここ。ここ、ここ。ほら、ドーン、イエーイ、イエーイ、イエーイ。あ、ตัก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 ตรงนี้ครับ ตักตรงนี้เอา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 เออเออごめんごめんごめんเอาตักเร็ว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 
ああ、ああ、
<laughs> วัยทอง3 ขวบโอ้ยเอาใจยากเนาะหืม ว่าน่ะจะเครียดหยังได้โดนนี่ หืมเอาไหมเอาไหมอ่ะอ่ะอ่ะให้โดโดโอเค ไปไป เอา ตักใส่กระไป ไปละไปละ พูดน่ะ อยู่นี่มันหน่อยเตี่ย หืม
お、お、お、お。
หืม โอ้มักหลายๆเตี่ย <laughs>
うん、
<laughs> อ้าวตักเลย <chuckles> อืม อืม <chuckles> ยาน้ำกลนตา <chuckles> ここが柔らかいからね。
お、
うん。
よし、終わりかな。
うん、楽しいね。
うん、うん。
楽しいね。うんうん。ตักตรงนี้สิตักตรงนี้สิฟุกุครับ ฟุกุตักตรงนี้สิลูก มองหลายๆเนี่ย ให้ตักหิมะได้ไปตักดินจั่งซั้นลูกโอ๊ยนั่น <chuckles> อือ โอ้ โอ้ ไปแล้ว <chuckles> ยิ้มเปยๆไปละไปละ <chuckles> เออ <laughs> เกาะขา <chuckles> เออโอ้ยโอ้ย <chuckles> 気をつけてね気をつけてよโอ้ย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  <chuckles> ถ่วมขามาแล้วนั่น <chuckles> อืม แม่ อืม อืม <laughs>
うんうんうん。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
うんうん。
หัวทิ่มแล้วมันเลย เออ ดื้อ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  อืม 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 ฮะもういい<chuckles>
はい、終わり終わり。はい、
อาบน้ำตุ้มตามปะ
冷たくなったから。うん。
ほら จับมือจับมือครับ อืม
はい。
อู้แต่ 冷たいね
終わりね。これで終わりだよ。
ไปไป
はい、終わり。じいちゃんもびちょびちょになっちゃった。
เออดาบเปียกหมดแล้วลูกไป
うん。おー、プチプチなってるよ。
好きだ
うんうん。
ไปไป
うんうん。
อืมค่ะ
雪いっぱい入った。
อืม
うんうん。
よいしょ
雪を取ってやって。
อืม うん
雪がいっぱい入ってるって。
そう
靴の中。
โอ้ <laughs>
おお。
เออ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 ปัดออกก่อนปัดออกก่อน
うんうん
อืมอืมอืม
うん。
はいโอเคไปวาริไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำกันเถอะ
うん。
อืมอืมพอแล้วครับพอแล้วอาบน้ำกันเถอะ
おしまいかな。おしいかな。
เนี่ย
うん。もうお風呂沸いてるよ。
อืม ฟุกุ bye bye ก่อนลูก bye bye ไหน bye bye ก่อน ฟุกุ <chuckles> คนหนาวด้วยเนี่ย โอเคค่ะพาน้องไปอาบน้ำก่อนค่ะ เออ ขอบคุณค่ะ